หวาน ไข่หวานครับ ไข่หวานครับ ไข่หวาน ไข่หวานมาทำไมครับ ตอนนี้แม่ไม่ว่างเลี้ยงหนูนะ หนูโตแล้วนะ นี่เลี้ยงน้องอยู่เห็นไหมเนี่ยน้อง น้องของหนูเอง น้องของหวานเองนะ รู้เรื่องหรือเปล่าครับ น้องของหวานอย่าทำน้องนะ เห็นไหมน้องเพิ่งจะเล็กๆอยู่ อย่าทำน้องนะหวาน อย่าทำน้องนะ ห้ามทำน้องนะ เออ เลี้ยงน้องได้ไหมหวานเลี้ยงน้องนะ อย่าทำน้องนะ หวานอย่าทำน้องนะ เออ น้องเล็กๆอยู่เห็นไหมครับ อย่าทำน้องนะ หวานอย่าทำน้องนะ อย่านะ อย่าทำน้องนะ ขอร้องแม่ขอร้องอย่าทำน้องรู้ไหมลูก น้องยังเล็กๆอยู่เลย ตอนเด็กๆหนูก็ตัวเท่านี้ เห็นไหม แม่จ๋าเลี้ยงหนูจนโตขนาดนี้เห็นไหมครับ ไข่หวานครับ หวาน อ่ะลูกอ่ะ อ๋อเบาๆลูกเบาๆ อ่ะบะหวาน โอ้โหเบาๆนะลูกนะ เห็นไหมตัวอื่นจะแย่ง <laughs> ไก่ วี ไอ พี ต้องกินกับมือนะคะ ไม่งั้นไอตัวเหลือง ไอเหลืองมึงไปเลย ไป เดี๋ยวค่อยกิน ให้ไข่หวานกินก่อน ไข่หวาน ไข่หวานมาสิลูกมา อ้าว ใครอยากกินให้กินที่มือ อ่ะ จะกินไหมเอ๊ะอยากกินนะสิ อ่ะตัวนี้อยากกินเหรอ อ่ะให้กิน อันแน่ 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 โอ้โห ได้ที ได้ที อือหือกล้าเลย กล้าเลย ถ้าของกินนี่กล้าเลยใช่ไหม อืม อร่อยไหมครับ?